สวัสดีครับผมพบกับผมดีดี้นะครับผม อยากออกกำลังกายที่บ้านเพราะไม่มีเวลาไปยิม ไม่อยากไปยิมเพราะอยากออกกำลังกายที่บ้าน วันนี้เป็นท่า deadlift นะครับผม เป็นท่าใช้ข้อต่อหลายส่วนเป็นcompound movement ครับผม ซึ่ง ท่านี้จะเป็นท่าที่ทำให้เราพัฒนา upper body และก็ lower body นะครับผม นั่นก็คือจะใช้เป็นหลังส่วนบนและก็หลังส่วนล่าง แล้วก็ต้นขาด้านหน้า และยังใช้ hamstring ต้นขาด้านหลังด้วยนะซึ่งเป็นท่าที่ทำให้เรา พัฒนากล้ามเนื้อได้ดีที่สุดท่าหนึ่งนะผม เล่นนะเพื่อนๆ ผมจะเล่นแบบไต่น้ำหนักขึ้นไปนะผม ก็คือโลถ้าเป็นเพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถเริ่มต้นที่ประมาณ 5 กิโลหรือว่า 10 กิโลขึ้นไปได้ท่านก็ควรจะมีเป็นบาร์เบลแบบนี้นะผม เป็นบาร์เบลเหล็กแบบนี้นะผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้ก็ 500 กว่าบาทนะครับผม จะแถมตัวล็อกแบบนี้มาให้นะผม แต่จะไม่แถมแผ่นเพจมาให้เพื่อนๆสามารถ ทำขึ้นเองหรือว่าสั่งซื้อมาได้นะผม ตัวนี้จะทำเป็นเหล็กหนาชุบโครเมียมกันสนิมอย่างดีนะครับท่านคือเพื่อนๆต้องมีถุงมือด้วยนะผม แล้วก็เป็นรองเท้าแบบพื้นเรียบนะครับ เสร็จแล้วถ้ามือใหม่นี่กลัว หน้าแข้งหน้าขาเป็นรอยก็ควรจะใส่ถุงเท้าที่ยาวขึ้นมา หรือว่าใส่กางเกงวอร์มยาวได้นะครับผม สิ่งที่สำคัญความปลอดภัยก็คืออย่าลืมตัวล็อกนะผม ใส่แล้วก็ล็อกเข้าไปนะเพื่อนๆล็อกไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นปูนที่ผมหล่อขึ้นมาเองนะผมเป็นขนาดแผ่นละ10 กิโลนะครับผมถ้า deadlift ก็คือให้เราขากว้างประมาณไหล่ของเรานะครับ หลังเท้าเราอยู่กึ่งกลางระหว่าง บาร์เหล็กนะครับ เราจะให้อยู่ระหว่าง หลังเท้าของเราเสร็จแล้ว ให้เราก้มลงไปแบบ relax ผ่อนคลายก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ให้ล็อกสะบักหลังไว้ให้ล็อกสะบักไว้ แล้วก็จับนะครับผมแล้วก็ล็อกสะบักไว้ แล้วก็เกร็งหลังส่วนล่าง แล้วก็ เกร็ง hamstring แล้วก็หน้าขานะครับ แล้วก็ใช้แรงใช้เท้าในการถีบขึ้นมา แล้วก็มือจับให้มั่นนะครับ แล้วก็ แอน หลังแอนสะโพกเล็กน้อยครับ แล้วก็ ใช้จินตนาการว่าให้ใช้ขาถีบขึ้นครับผม แล้วก็ออกแรงบนตรงที่หลังส่วนล่าง ดึงขึ้นมา อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรา ขมิบตูด แล้วก็บีบสะโพกเข้าด้านในอย่างนี้ให้ชนเหล็กนี้ครับ movement ต่อมาก็คือถ้าลงก็เหมือนเราก้มครับ แต่ว่าเราจะต้องหายใจเข้าก่อนนะครับผม ถ้าตอนลงให้หายใจเข้านะครับ หายใจเข้าแล้วก็ก้มลงไปแล้วก็เหมือนท่าขึ้นนะผม ถ้าเราแอนตูดแล้วก็บีบสะบักเล็กน้อย แล้วก็เกร็งหลังส่วนล่างกับหลังส่วนบนไว้ แล้วขึ้นมา หายใจออก แล้วก็ลงหายใจเข้า ขาแขนให้จับกว้างกว่าขาเล็กน้อยนะครับ ลงไป 8 ถึง 12 ทีนะเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆเล่นเสร็จเพื่อนๆก็สามารถ ถ่ายเปลี่ยนน้ำเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆมันจะดึงออกไม่ยากนะแค่เรา มันจะมีตัวล็อกให้เรางัดขึ้น เสร็จแล้วโอเค ก็ step เดิมครับผม ก้มลงไปประมาณนี้ ก้มลงไปก่อนแล้วก็ตอนขึ้น นี่คือตอนขึ้นก็คือ เกร็งสะบักด้านหลังเกร็งหลังด้านบนครับแล้วก็ตอนยกขึ้นให้เราใช้ฝ่าเท้ายันขึ้นแล้วก็ เกร็งหลังส่วนล่างเสร็จแล้วก็ เกร็งส่วน lower body หมดเลยครับ ปัง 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 ให้เพื่อนๆเล่นแบบนี้ผม8 ถึง 12 ทีเล่นเป็นทั้งหมด ไต่ระดับน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับหรือว่าเพื่อนๆจะเล่นเป็นเซตก็ได้ผม8 ถึง 12 ที 4 เซตเล่นน้ำหนักเดิมก็ได้นะครับแต่ถ้าในสไตล์ผมจะเล่นไต่น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับครับเพื่อนๆท่านี้ deadlift จะเป็นท่าที่เล่นน้ำหนักได้ หนักที่สุดอีกท่าหนึ่งนะครับผมเพราะว่าใช้ทั้ง upper body และก็ lower body ก็คือ เป็นใช้ข้อต่อใช้เป็น compound movement เพราะว่าใช้แรงเยอะแล้วก็ท่านี้จะเป็นท่าที่ลดไขมันได้ดีที่สุดอีกท่าหนึ่งครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูอย่าดูกันที่คอขึ้นอย่างนี้ครับมันจะทำให้ปวดคอก็คือให้เป็นตามธรรมชาติเลยครับ
อย่าเงย
ครับเพื่อนๆ8 ถึง 12 ทีเท่านั้นนะครับผม เมื่อน้ำหนักหนักขึ้นเรื่อยๆก็เราก็สามารถลดเรทหรือว่าลดจำนวนครั้งลงได้ ยังไงเพื่อนๆลองปรับไปใช้กันได้ผมและที่สำคัญอย่าลืม บาร์เบลแข็งแรงแบบนี้ มีใช้กันที่บ้านผมเป็นเหล็กหนา1 นิ้วชุบโครเมียมอย่างดี และเพื่อนๆยังสามารถ สร้างแผ่นเพจขึ้นมาเพื่อสามารถใส่ได้หรือว่าจะกดหาสั่งซื้อก็ได้นะครับผม วันนี้ดีๆไปก่อนสวัสดีครับ